คดีนี้ไปดูผัวเมียสุดปังฟ้าส่งมาเลย
สวัสดีครับผมดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงดีจราจรสน.โคกครามนะครับก็มีวันหนึ่งได้รับแจ้งเหตุว่าได้ยินเสียงห้องข้างๆ
สองคนนี้เป็นสามีภรรยาครับคุณสามีกำลังอินกับบทเพลงส่วนคุณภรรยากำลังไปอาบน้ำก็ไม่น่ามีอะไร
พอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวหล่อจริงๆนะเนี่ย
บ้าปะวะ
เมื่อวานนะแว้น
อ่ะ
อ้าวอ้าวไม่
ไปบาง
สนใจกูเลย
ได้ยิน
บอน เมื่อวานนะแว้นไปบางบอน
เออ ไอใส่หูฟังเนี่ยนะมันเป็นแบบนี้แหละครับพูดด้วยก็ไม่พูดด้วยโอ้ย
ใช่ไหมเนี่ย
รำคาญน่ะ
จะไปประกวดร้องเพลงหรือไงวะร้องอยู่ได้ทั้งวี่ทั้งวัน
เอาบนบนบนไปล้มล้มล้มฟาดฟาดหัวฟาดด้วยโอ้ยโอ้
หนุ่มพอ หล่อเฟี้ยวปั๊ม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 เดียวหล่อจริงๆนะเนี่ย
โอ้โหถึงกับขยับตัวไม่ได้เลยครับก็ล้มแรงอะครับร้องสิครับร้องให้ช่วยด้วย เอาไอ้นี่ก็ไม่ได้ยินเฮ้ยเมียล้มจะแย่แล้วเนี่ยโอ้โห
รถผมคนเหม็นพี่น้องโชว์เปล่าพ่อมึงพี่อยาก
ยังไม่ได้ยินอยู่ได้โอ้ย โอ้โหเฮ้ยแหวกว่ายโอ้โห เมียตายแล้วเอ้ย
สาวสาวสังเกตปั๊บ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 
อือหือ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
มันเคาะประตูมันกับบทเพลงมันอยู่
ดังตึงตังตึงตัง เฮ้ย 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 เมีย เมียเขาร้องให้ช่วยด้วยอะ
เออเห็นอะไรอ่ะ
โอ้โห หัว หัวซ้อมเมียแน่เลย
ไม่ใช่
ไงเนี่ย
เมียร้องแทบตายอีผัวไม่ได้ยินข้างบ้านได้ยินกลายเป็นซ้อมเมียไปแล้ว
แจ้งตำรวจสิ
แจ้งตำรวจเหรอโอ้ยแจ้งตำรวจแจ้ง
เออ
เอาเอาเรียกตำรวจอีกโอ้โหไปใหญ่แล้วโกโซบิ๊กเลยเมื่อไหร่จะได้ยินวะเนี่ยเอายังยังไม่ได้ยินอยู่เลยเอา
ตำรวจ อุ้ยฮัลโหล คุณตำรวจคะ รีบมาด่วนเลยค่ะผัวเมียตีกันค่ะ
ไม่ได้ตี
เมื่อวานนะแว้นไปปากเกร็ด
โอ้โห ยังร้องเพลงอยู่เลย
เมื่อวานนะแว้นไปปากเกร็ดนะสาว
นี่ห้องนี้เลยค่ะคุณตำรวจนั่นมันยังซ้อมเมียมันอยู่เลย
โอ้โห มาแล้ว นั่นไง
เมียมันร้องให้ช่วยอ่ะคุณตำรวจ
อ้าวเปิดประตูเปิดประตู
เฮ้ย
ใส่ทองขับแว่นปากแดงหนึ่งสก้อยเกียบขาดวอยวอย
ไม่ได้ยิน
โอ้ย ดู ขนาดคนเรียกมันยังไม่เปิดเลยอ่ะ
เอาโอ้โหนี่ก็ร้องตะโกน ไอ้ยังป้าป้าป้าอยู่เลย
คุณตำรวจ
จะเปิดประตูเฮ้ยเฮ้ย
พังเข้าไปเลย
เอาไหนเฮ้ย
เลยเลย
ผมจะเปิดหรือไม่เปิดถ้าไม่เปิดผมพังนะ
โอ้ หล่อเฟี้ยวปั๊ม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 
เขาจะพังแล้วเฮ้ยยังป้าป้าอยู่เลย
เฮ้ยพังเลย
นั่นไงเขาถึงพังแล้ว เออรู้สักทีเออ ได้ยินสักที
ผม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 เสียงดังไปแล้วครับ
ไม่ใช่
ซ้อมเมียคุณเหรอ
ฮะผมไม่ได้ซ้อมเมียผมไม่เมียผมอาบน้ำอยู่
เออ ไม่อาบ ไอ้ที่อาบอะเลือดอาบเลือดอยู่เนี่ย
พังพังพัง โอ้โห ไปโดนอะไรมาอุ้ยเลือดเต็มเลย
ยังจะถามอีกเหรอ
เรียกตั้งนานไม่ได้ยิน ไอ้
พังพังพัง
เฮ้ยเดี๋ยวเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนิ่งอย่าเพิ่งสลบ ลุกมาด่ามันแทนพวกผมอีกหน่อยเออแหมไอ้บ้าหูฟังไอ้หูตึงไอ้หนวกโอ้โหเกลียดอ่ะพาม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 
เคาะอยู่ตั้งพอสมควรน่ะก็เลยพังประตูเข้าไปมีเสียงผู้หญิงอ่ะขอความช่วยเหลือนะครับโทรแจ้งมาภรรยาผมเนี่ยเขาก็ไปอาบน้ำในห้องน้ำอยู่แล้วเขาก็เลยเดินไปที่ห้องน้ำไปแล้วก็ปรากฏว่าแฟนเขาน่ะลื่นล้มล้มแล้วก็ลืมแล้วลุกขึ้นไม่ได้เรียกให้คนช่วยเหลือสามีก็มัวแต่เล่นโทรศัพท์ใส่หูฟังแล้วเปิดเสียงดังยังไงก็ไม่ได้ยินแล้วครับเปิดเสียงดังกันนะกลับเป็นข้างห้อง
สามีแบบนี้ห้ามปล่อยให้หลุดมือนะ เก็บไว้ด่าให้สะใจก่อนค่อยปล่อย
ขอขอบคุณดาบตำรวจประสิทธิ์ม่วงวันดี ผู้บังคับหมู่งานจราจรสนโคกคราม เจ้าของเรื่องสามีชอบร้องเพลง